สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่ม skin ROV และกิจกรรม ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยครับผม โอ้โห เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งบอกไปหยกหยกว่าเดี๋ยวมันจะมีกล่องเก้าคูปองมา ก็ไม่นึกว่าคุณ จี เอ็ม จะใจร้อนเลยขนาดนี้ โอ้โห ตอนกลางคืนนะ อัพเลย โอ้โห เรียบร้อยกล่อง กล่องนะฮะ ทุกคนไปซื้อไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะ โอเค เปิดไปก่อนได้รับสิบกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาบอกนะว่ามันคืออะไรนะครับ ไปไปดูกิจกรรมวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ อันแรกนะครับ เป็นเปิดตาอัญเชิญอะไรสักอย่างเปิดเพื่อเลือกรับนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองด้วย skin พวกนี้ ก็ซื้อได้ครับ skin พวกนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ มาขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็โอเค ถือว่าดีนะครับ อ่ะ โอเค มา เรามาดูกล่องนะครับ เออกล่องเนี้ยรางวัลใหญ่นะครับ คือตัวกรอบเฮเลนนะครับ skin มูลาด แล้วก็ skin ไวโอเลตที่เป็น esteem นะครับ แต่ว่าโอกาสมันน้อยนิดทุกคน ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ โอ้เกินไปนะครับ อ่ะ ถามว่าวันนี้ผมมาเอาอะไรนะครับ ผมมาเอาหมวกซันต้าเห็นไหม เหมือนที่ผมบอกนะ ว่าหมวกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า คูปองไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ผมต้องการประมาณกี่หมวกนะ ถึงจะได้กรอบโปรไฟล์ ผมต้องการอีก ห้าสิบแปด หมวกนะครับ เปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง สองร้อย หมวกนะ โอเค ผมมีแล้วสิบกล่องนะครับ ขอไปลองไปเช็คดวงก่อนสิว่าไอ้สิบกล่องที่ซื้อมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ไปนั้นต้องการ ห้าสิบแปด เฮ้ย วู้ฮู้ สิบเอ็ด โอ้โห สิบกล่องได้สิบเอ็ด คือเกลือจัดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไปเรื่อยๆทีละสิบกล่องนะทุกคน ก็ตามนั้นไป ได้หมวกซานต้าครบ สองร้อย ก็คือหยุดนะครับ สิบกล่องที่สอง ได้เท่าไหร่ ไป พาม โอ้โห โอ้โห อาการหนักมากทุกคน หมวกซานต้าหนึ่งสิบใบ แล้วไม่ออกเรทอื่นนอกจากหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห เริ่มแบบว่าผมไปเปิดโค้ด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปรูดไอตัววงแหวนดีกว่า โอ้อ่ะไม่เป็นไรเจ็บไปทุกคนดูไปนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะ ไปทีละสิบกล่องครับผม สิบกล่องครั้งที่สามไป ได้สิบเอ็ดครับผม สิบกล่องครั้งที่สี่ไป มีไหมขอสิบสักหน่อยไหม โอ้โห what the อะไรวะเนี่ยร้อยแปดสิบห้าอันโอ้โห สิบกล่องครั้งนี้ขอจบได้ไหมแบบจบงานได้ไหมเพื่อน เออจบงาน สิบห้าอันจบจบไป สิบห้าอันจบจบ เออ โอ้โหอีกห้ากล่อง ใจลายมาก ขอสามครับ กดเร็วๆด้วย หนึ่งครับ งกครับผมงก โอ้โหมันก็ให้เต็มพารากราฟครับผม โอ้ไอกล่องเกลือนี่ว่า โอ้โห โดนไปไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวบวกลบให้แล้วก็เรทแบบ กระจอกงอกง่อยมากห้าสิบแปดกล่องเดี๋ยวผมจะหารให้ว่าเกาะตกกล่องละกี่หมวกซันต้ารางวัลใหญ่ไม่ออกไม่โกรธเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรนะครับ ก็คือแบบโหปกติมันไม่เกลือเท่านี้นะไอ้กล่องเก้าคูปองรอบนี้มันแบบมันเอาหนักจริงนะ โอ้เกินไปโบนัสพนักงานนายอ่ะเกินไปนะ โอเคผมแลกกรอบคริสต์มาสไปนะครับ เพราะผมยังไม่มีนะเปิดใช้เลยนี่ดูความวิ้งวังนะฮะ นี่มีแบบหิมะตกโปรยปลายลงมานะอ่ะเดี๋ยวไปใส่ให้ดูครับผม โหแล้วมันแบบเข้ากับตัวลาวิวด้วยดิ โอ้โหว้าวุ่นเลยดิทีนี้เท่ด้วยดิ โอ้โหเลิศค่ะเลิศค่ะโอ้โห เป็นไง โปรไฟล์แจ่มๆนะเอออันนี้กรอบนี้ไม่มีนะครับกรอบอื่นๆเนี่ยก็น่าจะมีแล้วนะไอตัวกรอบโกลเด้นกับ กรอบไอตัวตุ๊กตาหิมะนะอันนี้ตุ๊กตาหิมะเจอพอดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกรอบโกลเด้นเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนอ่ะกรอบโกลเด้นเนี่ยเข้าใจว่าคือกรอบนี้เปล่าวะกรอบอพอลโลป่ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจละนะฮะ เออแต่ว่าผมอ่ะเคยมีแหละกรอบโกลเด้นอ่ะจำได้เลย นี่นี่นี่โอเคกรอบโปรไฟล์โกลเด้นคือนี่โอ้โห แสงมันจ้าซะเหลือเกินอันเนี้ยอือ เต็มเต็มข้อไปนะฮะมีเสียงคน subscriber มานะอ่ะไม่เป็นไร โอ้โหตึงๆไปนะฮะ ก็วันนี้ก็หมดนะครับกับกิจกรรมเปิดกล่องเกลือให้ดูนะโอ้โหมันเกลือจัดจริงๆอ่ะ โอเค อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมุ่งหน้าสู่ หนึ่งหมื่น Subscriber นะตอนนี้ แปดพัน Subscriber นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาถึงสิ้นปีนะโหเราเป็นยูทูบเบอร์มาสิบเดือนแล้วนะครับได้ประสบการณ์อะไรมากมายจนเปิดบริษัทเติมเกมบ้าบอคอหอยพ่อครับผมทุกคนมาไกลจริงๆนะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันทุกช่องทางเลยนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วครับฝันดีนะปีใหม่บ๊ายบายปุ๊ก